เห็ดรวมติน่ะ
เออ เห็ดรวม
เห็ดหยังแน่เกาะ
หน้าขาว เห็ดถ่าน
เอา อันหน้าขาวนี่ก็คือสีขาวละ
เออ หน้าขาวคือสีขาว อันนี้หน้าแหล่
หน้าแหล่ เออ อีกอันนึงเด้อ
นี่เห็ดกอ เห็ดน้ำหมาก
ใส
นี่
ชัดๆ โอ้
นี่
สีคือน้ำหมากนะ
เออ
อันนี้คือเห็ดน้ำหมาก
คือเห็ดน้ำหมาก
รสชาติมันสิคือกันติเห็ดซุมน่ะ
เออ มันคือกันแล้ว มันผสมกันแล้ว แกงมันแซ่บ แซ่บกว่าหมู่อันเห็ดละโงก
อันเนี้ย
เออ กูบ่มักเห็ดละโงกอะ
เห็ดละโงก
แต่ว่าก็เอามาผสมกันน่ะก็ดี เออ คันเห็นมีแต่มันที่เขาแกงมาเป็นยางย่อยๆ นั่น โอ้ เป็นคือขี้มูกนะ
บ่มัก
บ่มัก ยามเฮากินดอกมัน มันหย่ำไปในปากเฮาเนี่ย มันนี่มึนขวรวยขวรวย
เออ เออ เออ
เออ มันบ่ฝืดคือแต่นี่ อันนี้คือเฮากินข้าวกินหยัง
บ่แม่นมันหลุดแข้วติ บ่มักนะ
เออ มันหลบ
<laughs> มันหลบแข้ว
มันหลบแข้ว มันมึน
เออ นั่น
เป็นยาง
คันได้บักบวบ
คันเห็ดปวกนี่ก็ดี แล้วเห็ดปวกน้อย คันปวกใหญ่มันหวานโพด
เห็ดปวกใหญ่น่ะ
เออ หมู่ดอกบักใหญ่ซ้ำจังเสีย กูได้อยู่เทิงโพนอย่างหนา กูไปแก้ว โอ้ย หวานโพด หวานเหลือเว้ย
หวานโพด
บ่แซ่บ
หวานโพดก็บ่แซ่บ
บัดนี้บัดเห็ดปวกน้อย ดอกพระเจ้าพระแจ้ซ้ำเห็ดอันนี้เฮาน่ะ ดอกซ้ำน่ะ ย้ายนี่ประมาณนี้ อันนี้แจ่วแซ่บเนี่ย บาดน่ะ
ดอกน้อยนะ
เออ ดอกน้อยเขาเอิ้นเห็ดปวกตาบปวกอิหยังเสีย อันหมู่บักใหญ่เขาเอิ้นเห็ดโคน หมู่ดอกใหญ่ซ้ำจานที่เขาวางขายหม่องตลาดคอนสวรรค์หม่องหั้นนะ ซ่องตามหมอนั่นน่ะ
ครับ
เออ เขาเอิ้นเห็ดโคน
เห็ดโคนใหญ่
โอ้ ใหญ่ โอ้ ท่อจานอีหลีนะเว้ย กูได้อยู่เทิงกับคนเถียงห่างคนผักหวานน่ะ
จานกินข้าวเขาเนี่ย
เออ
ดอกเดียวแม่นแล้วเป็นคาบพุ่นเหรอ
ว้าย กินสามคาบพุ่นแล้วเนาะ <laughs> ตำแจ่วอะ โอ้ ดอกแจ่วโพดไง ปันคนกั้งจ้องเลยว่ายืนเทอะเลยอยู่ขาเฮากินอยู่นะ โอ้ ตั้งแต่ขามันก็ได้ผมนั้นหน่อยแล้วเนาะ มันสูงอะ
ตาศักดิ์ เห็ดเนี่ย สมมุติว่าคนบ่ฮู้จักเห็ดไปเก็บเห็ดเนี่ย สิแยกออกจั่งใดว่าเห็ดเบื่อเห็ดกินได้เด้อ
เบิ่ง มีบักหอยเลียกินบ่ แมงบ้งกือกินบ่
มีฮอยแนวมาแทะมาเล็มบ่
เออ มีฮอยแนวมาแทะมาเล็มบ่ แล้วมันเป็นสีใดฮะ ไปพ้อดอกน้อย อันบ่ทันกินมันคือกันกะ กลิ่นมันก็คือกัน ดมมันก็ได้
กลิ่นมันก็คือกัน
แม่นดอกน้อยกับดอกใหญ่น่ะ กลิ่นก็คือกัน คันมันแนวเดียวกับมันที่ว่าสมมุติว่าดอกน้อยๆ จังซี้ มันบ่ทันมีแนวกินแม่นบ่
ครับ
เออ บัดนี้ดอกบักใหญ่นี่มันมีแนวเจาะแนวหยังเลยเนี่ยน่ะ
ดมกลิ่นใส่กันเบิ่ง
เออ ดมกลิ่นใส่กันน่ะ มันสีเดียวกัน เออ กีมันน่ะ เขาเอิ้นน่ะ
กีมัน
เออ
เอ้า
เห็นแนวเลยอะ
ส่วนมากเห็ดเบื่อนี่ มันสิเป็นแต่สีขาว มันสิเป็นสีขาวอย่างเดียวบ่ สีอื่นมีบ่เห็ดเบื่อน่ะ
มี เป็นสีกุ้ยซุย เป็นจังซี่ก็มีน่ะ
สีกุ้ยซุยนี่คือสีมนๆ มองๆ น่ะ
เออ น่ะ
สีแหล่ๆ น่ะ
เออ เขาเอิ้น เห็ดละงาก โอ้ย กูก็บ่รู้คือกันนะเนาะ กูไปเก็บภูน้องเป็ดได้ กูก็คัดออก คัดออกแล้ว แม่ใหญ่ลาวมักเห็ดละโงก กูเอาเห็ดละโงกไปให้ ว่า โอ้ย เอาไปแล้ว มึงเอามาหยัง มีแต่เห็ดละงาก มึงอย่ามาเหียกูติ
<laughs> โอ้ เห็ดละโงกกับเห็ดละงากมันคล้ายกันแม่นบ่
โอ้ย ตัวเดียวกันแต่ผิดสี
คือแตกต่างนี่คือความผิดสี แต่ลักษณะอีหยังคือกันหมดเลย
คือกันหมด
ความสูง ความต่ำ ความเป็นดอกน้อยดอกใหญ่คือกันหมดเลย แต่ว่าต่างกันอยู่ที่สี
แต่ว่ามันต่างกันที่สี แล้วก็บ่มีแนวกิน หนอนก็บ่เจาะ
มันงามโพด
มันงามโพด
มันงามคักหลาย
งามคักหลาย พอสูบรูปอยู่ด้วย เห็ดละโงกเขานี่มันสิมีแนวเจาะเด้ เขาหักขาออกสิมีหนอนเจาะเนี่ย
ไหน
เนี่ย มีหนอน หนอนน้อยๆ เนี่ยมัน
เออ เนี่ย เออ เป็น เนี่ย มันเป็นหอยน่ะ บุบๆ เนี่ย
งู อันหอยหนอนเจาะเนี่ย เป็นอยู่ในนี่แหละ หนอนหักตัวน้อย แต่มาเห็ดละงากเนี่ยบ่มีแนวเจาะ จังมันลั่นเลย ขาตันปิ๊ด ขาบ่โกนอีกต่างหากบัดนี้
สะอาดสะอ้าน
เออ
งดงาม
งดงาม พอได้เห็นก็อยากได้เนาะ กูก็รู้ใส่แล้ว ขนาดดอกบานดอกเน่าแล้วยังบ่มีแนวเจาะเลย
ขนาดเน่าแล้วนะ
เออ เน่าเปื่อยเป็นสภาพของมันไปธรรมชาติของมันเลย
คันเปรียบใส่คนนี่คือคนผู้ดีนี่อันตรายเลยเนาะ
โอ้โห กะพูดเราเลยละ
แม่นบ่
โอ้ย นี่แหละก็จะลอยขากัน คนที่ขากันก็ย้อนพวกงามนี่แล้ว
แม่นบ่ เว้ย สวยอันตรายแม่นบ่
สวยอันตราย
เทียบใส่เห็ดนี่คือ ถ้าเห็นเห็ดงามๆ แท้ๆ นี่คือสวยอันตรายเลยแม่นบ่ เทียบใส่คน คือคนผู้งามเนี่ยแม่นบ่ ให้ระวังไว้แม่นบ่
ระวังไว้
บ่ต่างกัน
ขี้ร้ายน้ำใจดี
ขี้ร้ายน้ำใจดี เออ นั่น เห็นบ่ มันก็มีหม่องให้เปรียบแม่นบ่ เอา
กันอยู่เนาะ
ว่าจังซั่นละแม่เนาะ แล้วบัดทีนี้ล้างเสร็จแล้วจังซี่ ล้างน้ำเดียวพอบ่เนี่ย
อ๋อ มันบ่หลาย ขี้เหงื่อบ่หลาย คันขี้เหงื่อติดหลายๆ นี่ มันก็บ่หล่อน คือว่าล้างสองเทื่อพุ้นแหละ ลางเทื่อเพิ่นฮ้อนเอาลวกน้ำร้อนซะก่อน ให้อีตมเปียออก
ไอ้ที่มันอยู่ติดอยู่กับน่ะ ก็คือไปลวกน้ำร้อน ให้มันหลุดออก แล้วสาวออกมาใหม่ก่อน แล้วจะค่อยไปเฮ็ดต้มเฮ็ดแกงอีกอันนึง อันนั้นคือเทื่อสองเทื่อสามก็แล้วแต่ คือเอาสะอาดแท้ทอดนั่นน่ะ โอ้
แต่มันหักบ่แซ่บ ล้างหล่อนใดบางเตียงเถอะ
ใส่นี่ติหนอนน่ะ
แนวเจาะมันน่ะ
นี่คือเห็ดกินได้ เออ เอาเบิ่งตีนมันก็รู้ แต่ว่าเห็ดอันเบี้ยๆ นี่ยกขึ้นมาเนี่ยตีนนี่เรียบกิ๊บ บ่มีแนวเจาะเลย
บ่มีแนวเจาะ เปียก็เปีย เน่าก็เน่าธรรมดา
โอ้
หนอนกระตูก็บ่มี แมงวันก็บ่ตอม
แมงวันก็บ่เข้าใกล้
เออ
เบี้ยแท้
เออ คันไปเล่นสาวผู้ดีก็เฮาคนทุกข์คนยากก็บ่จะเข้าไปใกล้แล้วเนาะ เขาผู้ดี <laughs> อยากอายเขาเป็นเผื่อเจ้าของผู้ให้อะ
โอ้ย นอ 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 ก็จังว่า จังว่าเนาะ
อ้าว
เว้าไปฮอดปานใด ฮอดป่าฮอดโคกก็บ่พ้นคนงามเนาะ
เออ
คนเฮานี่ก็ได้เนาะ จังแม่นอ่อนซ้อน เอา ว่ากันซะแล้วเนาะ
อิหยังก็เขาเอิ้น